ไพเราะ ศาสตร์
หัวใจมันเต้นช้าลงเมื่อคนที่รักกำลังจากไป หมดชีวิตอยากใช้ละแค่เพียงให้เธอกลับมา
สวัสดีครับผมตูนพาราต้าครับวันนี้ก็มาอยู่ในช่วงของไพเราะศาสตร์นะครับ วันนี้ก็มีเพลงใหม่มาแนะนำครับชื่อเพลงหัวใจเต้นช้าลงครับจะมาแนะนำใน ท่อนโซโล่แล้วก็ lick นิดๆหน่อยๆครับ ในเพลงครับ ทีนี้จะมีอยู่ท่อนหนึ่งครับที่มีการ tapping ก็คือท่อนคอรัส ที่มีผู้หญิงเข้ามาร้องใน ท่อนหลังนะครับ จะเล่น เริ่มจากการ tapping ครับ
เธอคือกำลังใจของฉัน เธอคือแรงผลักดันของฉันจากนี้ในวันที่ท้อไม่มีเธอ จะกอดใครดึงเธอคืนกลับมาได้ไหม อย่าให้ฉันต้องเสียเธอไป สายไปใช่ไหม เวลา ทำได้แค่จูบเธอ
เริ่มจากเฟสที่ 6 ครับ ของกีตาร์นะครับ เรื่องนี้แล้วก็เราจะมา tap ในเฟสที่ 9 ของกีตาร์จะเล่นประมาณนี้ครับ เฟสที่ 6 ก็ เล่นเป็น hammer on กับ pull off แล้วก็ tap แล้วก็ปล่อย แล้วก็สไลด์ เฟสที่ 2
หัวใจมันเต้นช้าลงเมื่อคนที่รักกำลังจากไป หมดชีวิต
ท่อนต่อไปก็จะเป็นการ เล่นอุดสายหรือมิวสายครับ ในเฟสที่ 9 นะครับ ท่อนนี้จะเล่นการมิวสายแล้วก็การเล่นข้ามสายจะเล่นมารวมกันนะครับ จะเริ่มจากการ mute เฟสที่11นะครับสายที่4นะครับ แล้วก็ลงมาสายที่3แล้วก็ไปต้องที่9แล้วกลับมาช่องที่11นะครับ แล้วก็ข้ามสาย แล้วก็เริ่มจาก pattern ที่2ก็เริ่มจากช่องที่9 pattern ต่อไปก็เริ่มจากสายที่4ช่องที่9นะครับลงมา สายที่3ท่อนนี้ก็จะเป็น มิวช่องที่9สายที่3อย่างเดียวครับ แล้วก็เข้าสไลด์ สายที่2เฟส ที่9ครับ มา7แล้วก็ไป5ประมาณนี้ครับเพลงท่อนคอรัสของผู้หญิงครับที่ เล่นกันไปใน เพลง หัวใจเต้นช้าลงครับผม
กำลังใจของฉัน เธอคือแรงผลักดันของฉันจากนี้ในวันที่ท้อไม่มีเธอ จะกอดใคร ดึงเธอคืนกลับมาได้ไหม อย่าให้ฉันต้องเสียเธอไป สายไปใช่ไหม เวลา ทำได้แค่จูบเธอ
ต่อไปเป็นท่อนโซโล่ของเพลง หัวใจเต้นช้าลงนะครับ ก็จะเริ่มจาก เฟสที่13นะครับดันสาย ขึ้นไปครึ่งเสียงครับ แล้วก็แช่เอาไว้นะครับแล้วก็จะมาเล่นข้ามสายในสายที่3ไปสายที่1ครับ แล้วก็ลูดกลับไปในเฟสที่9ประมาณนี้ครับ ครับ ต่อไปก็จะเป็นการ สไลด์สายในเฟสที่9ลงไปนะครับ แล้วก็ hammer on pull off ครับ และนี่ก็คือไพเราะศาสตร์ของเพลงหัวใจเต้นช้าลงครับผม
หัวใจมันเต้นช้าลงเมื่อคนที่รัก